สวัสดีค่ะทิพย์กลับมาพบกับเพื่อนๆแล้ว
เห็นตาโตตาหวาน
อ้าวใครก็ตามนะคะที่เข้ามาเจอทิพย์นะคะคุณนะคะจงเบิกบานกันค่ะเบิกบานทำอารมณ์ให้แจ่มใสนะคะ
เอาหน้าลอยลอย
อ้าวที่สำคัญทิพย์ขอแบ่งปันด้วย เออสนุกไปด้วย
แล้วหัน
แบ่งปันไปด้วย
ตาแล้วยิ้มมาหัวใจเต้น สาวคนใด
เออสนุกไปด้วย
เป็นนะอยากลอยใจเต้นจนไว้ตายน้องมักอายอายขอเบอร์แลกไลน์อยากถามอายว่าอายมีเมียไปถ้ายังบ่มีน้องสิจีบเอาชนแก้วเบาๆโบกมือบายบายคุยกันเด้อ
ชักลายเด้อ
มักอายหลาย
อ่าที่ขอแบ่งปันด้วยค่ะ อ้าวโยกไปด้วย แบ่งปันไปด้วย
ใจของน้องเป็นของอายแล้วอยากเป็นของน้องอายนะบ่คลาดแล้ว โอ้ โอ้ โอ้ยน้องเลี้ยวเบิ่งทาง
ใส่
แล้วหันมาอายก็ยิ้มตาแล้วยิ้มมาหัวใจเต้น
มาแลก
สาวคนใดยามไกลสิเข้าไปอ้อยอ้อยกันเป็นนะบ่อยากปล่อยให้ใจเต้นจนวายตายน้องมักอายอายขอเบอร์แลกไลน์อยากถามอายว่าอายมีเมียไปถ้ายังบ่มีน้องสิจีบเอา
เออ มาลุกขึ้นมาค่ะขยับไปกระทิบนะคะขยับเรียกพลังงานดีๆเออ ถ้าว่าถ้าคิดว่าวันนี้มันคือชีวิตของคุณค่ะเออลุกขึ้นมาเบิกบานค่ะ อ่าแบ่งปันแบ่งปันแบ่งปันค่ะ อ่าสวัสดีค่ะโค้ชยุพิน
ไปถ้ายังบ่มีน้องสิจีบเอาชนแก้วเบาๆโบกมือบายบาย
คุยกันเด้อชักลายเด้อ ชักลายลายเด้อสวัสดีจ้า
ถามอายว่าอายมีเมียไปถ้ายังบ่มีน้องสิจีบเอาชนแก้วเบาๆโบกมือบายบายคุยกันเด้อ
มาลุกขึ้นมาเต้นกระทิบก่อนเลย เออ <laughs> ไม่ต้องแคร์ใครเพราะอะไรเราอยู่ที่บ้านเรา
เลือไปชนแก้วแก้วเมาเมาให้ใจลอยเมาสั่นใจของน้องเป็นของอายแล้วอยาก
อะไรมาม่วนน้ำไม่ใช่ เออ เออ เรียกขึ้นความโชคดีให้ตัวเองก่อน เออนะนะ แถมให้นิดนึง
ดูเวนส่องแสงแยงตาอายแต่เศร้า อายเลยคิดฮอดเจ้า
ไม่ใช่อะไรหรอกยังแชร์ไม่หมดนะยังแชร์ไม่ครบนะ
อยากกินแต่หน่อไม้ เอามาต้มมาหมกมาสุปมาแกงกะสิสวนเจ้าไปลงทงลงทางละไปลำน้ำลำแพ
เออ
เด้อคำตาเสียมน้อยไว้คนไว้ใจบานนอนแนงมันอาจสิเกิดเรื่อง
เออที่จะบอกนะ เพื่อนที่ไม่เคยเห็นทิปโหมดนี้นะ เขาก็จะว่าทิปว่าบ้า <laughs> เออ เราไม่แคร์นะ เราไม่แคร์ เพราะตอนนี้เรากำลังลุกขึ้นมาสร้างความโชคดีให้ตัวเอง
หาเจ้าแห่ง แถมจังได้ที่ไอายส่งไปหาน้องไม่กับพอดีใกล้ได้แย่งเจ้าบ่มีไผทอหน้าบ่รอแต่หากไกล
อ่าโอเค ให้แค่นี้ ให้แค่นี้อย่าอารมณ์ค้างนะ
ไปหาน้องไม่น้ำอายแน่ เด้อคำแพง
โอเค ให้แค่นี้พอ สวัสดีค่ะ ทิพย์น้ำทิพย์ราชประสิทธิ์ค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วเห็นไหม ทุกครั้งที่เรามาเราจะสนุกสนานเบิกบานนำหน้ามาก่อนเลย เพราะอะไรคะ ทุกๆครั้งให้ใช้ความสุขในการนำหน้า จะทำอะไรก็ความสุขเอามาก่อนเลยนะ อย่าหน้านิ้วคิ้วขมวดนะคะ เพราะถ้าเกิดคุณทำแบบนั้น คุณแสดงสิ่งนั้นออกมา คุณอาจจะกำลังสั่งก็ได้ เฮ้ย ชีวิตฉันอยากได้ความเครียด ชีวิตฉันอยากได้ความทุกข์ใช่ไหมอ่ะ ถ้าไม่อยากได้ก็อย่าทำนะคะตามเพื่อนก่อน น่ารักมากเลยนะ <laughs> อันแน่ แสดงว่าไม่ไปตั้งแต่แรกอะ เพราะว่าเต้นกับทิพย์อยู่ใช่ไหม <laughs> ใช่ บ้าแล้วรวย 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 <laughs> โอเคนะ วันนี้อาทิพย์เป็นใครมาจากไหน มาเราเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะนะ ทิพย์นะคะ อดีตเป็นสาวโรงงานเนาะ ทิพย์ก็เป็นเด็กบ้านนอกคนนึงนะ เรียนจบม.ปลายเสร็จก็มาหาทำงานนะคะ แล้วก็มาทำงานเป็นสาวโรงงานนะคะ ถึง สิบเก้า ปีด้วยความที่ว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะมีนะ กำลังฟิน <laughs> นะ ทิพย์ก็เป็นคนหนึ่งที่ เอ้ย เราก็มีความฝันอยากจะมีอนาคตที่ดี มีชีวิตที่ดี อยากแบบว่า เอ้ย มีโมเมนต์แบบเปิดกระเป๋าปุ๊บ โอ้โห เงินเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ย เราก็อยากมีโมเมนต์แบบนี้นะ ระหว่างนั้นเราก็เลยลองทำไอ้นั่นทำไอ้นี่ ใครชวนทำอะไรเราก็ทำ แต่เครื่องมือที่เราใช้มันยังไม่ได้ตอบสนอง ไม่ใช่ว่างานประจำไม่ดี ไม่ใช่ว่างานการเป็นสาวโรงงานไม่ดี แต่ทิพย์เชื่อว่าทุกคน ทุกคนทิพย์เชื่อว่าทุกคนอยากจะมีโมเมนต์แบบเฮ้ยฉันอยากไปเที่ยวอ่ะเอออยากพาพ่อพาแม่ไปเที่ยวอยากไปไหนก็ได้โดยที่แบบว่าเราไม่ต้องมามัวแบบด้วยได้หยุดวันสองวันนะต้องรีบกลับมาทำงานเงี้ยเพราะว่าทิพย์นะทำงานเป็นสาวโรงงานจะได้หยุดก็เพราะตามแค่เทศกาลเออปีใหม่สงกรานต์นะกลับบ้านอยู่แค่เนี้ย แล้วยิ่งหลังๆมานี่โควิดนะคะยาวเลยค่ะนะไม่ได้กลับยาวเลยหลายปีเลยเห็นไหมคะว่า ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานสถานการณ์บางอย่างที่มันมาบังคับเราเราไม่สามารถที่จะมีชีวิตในรูปแบบที่เราต้องการได้แต่ทิพย์เชื่อว่าทุกคนอยากจะมีอิสรภาพถูกไหมอย่างตัวทิพย์เองทิพย์ก็พยายามหาทำหลายๆอย่างแต่เออบางอย่างมันอาจจะยังไม่ตอบโจทย์นะคะมันก็ระหว่างนั้นก็หาอย่างอื่นทำไปด้วยอ่ะการไปสาวโรงงานก็ทำควบคู่ไปด้วยนะคะจนมันล่วงเลยไปถึงสิบเก้าปี ก่อนจะผันตัวเองมาเป็นช่างตัดผมนะคะ ช่างตัดผมชาย ตอนแรกตั้งใจจะเรียนผู้หญิงแต่เนื่องด้วยว่าผู้หญิงใช้งบประมาณค่อนข้างจะเยอะ แล้วโดยความที่แบบเราเนี่ยเป็นสาวโรงงานเรามีทั้งอ่ามีมีเขาเรียกนะค่าใช้จ่ายส่วนตัวหลายส่วนเนาะเราก็จัดสรรปันส่วนไปแล้วไอ้เงินที่จะส่วนมาเป็นเงินเก็บที่เราจะมาเป็นเรียนเนี่ยบอกโหคิดแล้วว่าแบบน่าจะเก็บอีกนาน สี่ห้า ปีเนาะกว่าจะได้เรียนจนน้องที่โรงงานนะคะก็มาแนะนำบอกว่าพี่เรียนตัดผมชายเหอะมันถูกกว่านะแล้วตอนนี้ผู้หญิงก็หันมาเรียนเยอะเออทิปก็ไวเลยนะ <laughs> อ่ะก็ตัดสินใจไวเลยเหมือนกันไม่คิดมากค่ะตกเย็นไปถามเลยค่ะนะไปถามกับร้านเลยว่ารับสอนไหมเรียนยังไงค่าอุปกรณ์เท่าไหร่มีค่าครูยังไงเออทิปถามมาหมดเลยพอถามเสร็จปุ๊บลงเลยค่ะไม่คิดเยอะนะไม่คิดเยอะเราแค่เออโอเคเราพร้อมเราพร้อมนั่งในเรื่องอ่ะค่าโรงเรียนค่าอุปกรณ์เนี้ยเราเลยลุยเลยนะไม่คิดเยอะนะคะเพราะเพราะอะไรแน่นอนค่ะเราอยากจะมีอะไรเพิ่มในชีวิตเราต้องยอมเหนื่อยเพิ่มและทิพย์มองว่าอาชีพเหล่านี้คืออาชีพที่จะแบบเป็นความรู้ติดตัว <laughs> สวัสดีค่ะแม่ดาลี่นะคะมันเป็นความรู้ติดตัวที่จะติดตัวเราไปจนเราแก่ตายนะเราสามารถหากินไปได้เรื่อยๆตอนนั้นแบบภูมิใจมากเพราะทุกอย่างเราสร้างมาด้วยตัวเราเองเราสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเองโดยที่เราไม่เคยไปยุ่งกับใครแม้แต่บาทเดียวเนาะมันคือความภูมิใจของเราเปิดร้านไปนะได้แค่ประมาณ ห้าหก เดือนโอ้โหกำลังไปได้สวยเลยลูกค้ากำลังเริ่มรู้จักเรากว่ากว่าที่เรานะจะสร้างสร้างเรียกนะนะทำทำภาพลักษณ์ของตัวเองเนาะให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกชอบใจถูกใจเข้ามาใช้บริการกับเราเนาะกว่าเราจะทำตรงนั้นได้โอ้โหแม่เจ้าพอพี่โควิดมาค่ะทุกอย่างมันจบหมดเลยแต่ทีนี้ถามว่า พอมันเจอโควิดแล้วอะเราจะมัวมานั่งเครียดนั่งทุกข์ไม่ได้ถูกไหมเราก็ต้องคิดแล้วเฮ้ยเราจะทำยังไงต่อที่จะให้ชีวิตรอดแน่นอนค่ะว่าทิพย์ก็เริ่มผันตัวเองเข้ามาในโลกออนไลน์เพราะอะไรตอนที่ตอนปิดร้านนะตอนที่โดนสั่งให้ปิดร้าน ได้มีโอกาสเรียนรู้เกี่ยวกับพวกโลกออนไลน์เกี่ยวกับออนไลน์เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดนั่นมันมันเข้ามาในชีวิตความโชคดีคือบอกแล้วว่าเป็นคนที่พยายามหาอะไรทำมาตั้งแต่แรกพอเราเจอสิ่งเหล่านี้เราก็เลยไม่ค่อยปฏิเสธเราก็เรียนรู้ก่อนถามว่าเป็นไหมไม่เคยเป็นค่ะโซเชียลใช้ไม่เป็นค่ะเฟซนี่แทบไม่เคยโพสอะไรเอาไว้แต่ดูชาวบ้านเขาว่าเขาชาวบ้านเขาโพสอะไรนะไลน์ก็ให้เขาสมัครให้เฟซก็ให้เขาสมัครให้นะไลน์ก็เขาเรียกอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้รู้หรอกว่ามันใช้อะไรบ้างโอเคโทรได้โทรไม่ไม่ไม่เสียตังค์เพิ่มนะเพราะเราเติมเน็ตถูกไหมส่วนใหญ่ก็จะดูหนังฟังเพลงในพวก YouTube เป็นหลักๆแต่พอเวลาเวลาที่แบบเราเราเข้ามาในโลกออนไลน์เราจะเอาเขาเนี่ยในการสร้างรายได้แน่นอนว่าคุณจะต้องเรียนรู้เพิ่มนะคะทิพย์เชื่อว่าทุกคนอ่ะเป็นแบบนี้นะแล้วหลายๆคนก็กำลังทยอยเข้ามาในโลกออนไลน์เพราะโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะทุกคน ทุกคนมีสื่ออยู่ในมืออยู่แค่ว่าวันนี้ใช้ให้เกิดประโยชน์หรือเปล่าออนไลน์มันมีข้อดีคือวันนี้มันไม่จำกัดอายุค่ะมันไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยไม่จำกัด ว่าคุณเนี่ยจะมีพื้นเพพื้นฐานจบการศึกษาอะไรมาออนไลน์มันเปิดโอกาสให้ทุกคนอยู่ที่ว่าเรามองเห็นมันหรือเปล่านะคะวันนี้เหมือนกันถามว่าที่ทิพย์ลุกขึ้นมาเนี่ยเป็นไหมไม่เป็นแต่ฉันอยากรอดนั่นคือสิ่งที่เราบอกตัวเองเป็นไหมไม่รู้ขอเข้าไปก่อนเออขอเข้าไปก่อนเข้าไปเรียนรู้มันได้เพราะเราบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยเราเชื่อว่าเราเรียนรู้ได้เก่งหรือเปล่าไม่รู้ทำได้หรือเปล่าไม่รู้ทำก่อนนั่นคือสิ่งที่ทิพย์เป็นสวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ ทิพย์คือทิพย์บอกตัวเองเลยว่าไม่รู้ขอเรียนรู้ก่อนขอทำลองทำมันดูก่อนถ้าไม่ได้ค่อยค่อยบอกตัวเองว่าไม่ได้ แต่สิ่งที่เราจะได้แน่ๆเลยมันคือประสบการณ์ความรู้ หลายๆคนไม่ยอมเรียนรู้หลายๆคนพูดนั่นพูดนี่เออบ่นนั่นบ่นนี่ไปเรื่อยเนาะเอออย่างนั้นอย่างนี้งูแต่ถามว่าอยากมีรายได้ไหมอยากเพราะฉะนั้นอยากได้อะไรเพิ่มมันต้องทำอะไรเพิ่มเป็นเรื่องปกติธรรมดาหลายๆคนก็พยายามเข้ามาเรียนรู้ลงมือทำสร้างตัวตนออกมาแบ่งปันนั่นคือสิ่งที่เรารู้แล้วว่ามันคือเนื้องานแต่ทีนี้วันนี้สิ่งที่ทิพย์นำมาแบ่งปันอีกอย่างหนึ่งนะคะ ความรู้แน่นอนเราต้องเติมให้ตัวเอง ถูกไหมความรู้เราต้องให้ตัวเองแน่ๆแต่อีกอย่างหนึ่งนะคะที่หนึ่งสิ่งห้ามขาดถ้าวันนี้อยากจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จอยากจะเป็นอีกคนหนึ่งที่มีรายได้มีอนาคตมีชีวิตที่ดีในรูปแบบที่เราต้องการนะสิ่งนั้นก็คือการดูแลสุขภาพตัวเอง หลายๆคนนะคะลืมข้อนี้ที่บอกเลยว่ามันคือพื้นฐานแต่ทุกคนส่วนใหญ่ลืมเพราะอะไรคะมุ่งมั่นอยากจะหาเงินมุ่งมั่นอยากจะได้แต่เงินบางคนมุมานะทำไม่ได้หลับไม่ได้นอนบางคนแทบไม่ได้กินข้าวบางคนขนาดปวดฉี่ปวดปัสสาวะปวดอุจจาระยังไม่อยากเข้าห้องน้ำเลยที่บอกว่าคนประเภทนี้มีนะนะคนประเภทนี้มีบางคนก็โอ้โหมุ่งมั่นเรียนเข้าห้องนั้นออกห้องนี้ออกห้องนี้ห้องนั้นโหจนแบบคืออัดความรู้เข้าไปนะอัดอัดอัดจนแบบตัวเองอะไม่มีเวลาที่จะผ่อนคลายตัวเองคุณอย่าลืมนะคะว่าวันนี้ตัวเราเนี่ยคือเครื่องผลิตทุกอย่างให้ ให้กับชีวิตของคุณน่ะถ้าวันนี้ ร่างกายเนี้ยมันแย่ไปถูกไหมอ่าสวัสดีค่ะทุกคนเลยนะคะถ้าร่างกายนี้มันแย่ไปแล้วทิพย์ถามว่าเงินที่คุณหามาได้อะ คุณจะมีโอกาสได้ใช้ไหม จะใช้ในที่นี้คุณจะใช้ไปเที่ยวนะไปมีความสุขกับครอบครัวไปดูสิ่งต่างๆที่มันคือรอบโลกอ่ะหรือคุณจะใช้เงินนี้ในการรักษาตัวเอง อ่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราต้องเราต้องคำนึงถึงด้วยวันนี้ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมุ่งมั่นอยากจะได้ได้เงินหาเงินอยู่อย่างเดียวหาเงินนะมันคือชีวิตเรามันมันยังต้องใช้เงินอยู่แล้วมันยังต้องหาอยู่แล้วแต่วันนี้มันต้องเอาแบบไปแบบพอดีพอดีด้วย นะเพราะหลายๆคนน่ะคือแน่นอนว่าตอนที่เริ่มเข้ามาเนาะด้วยความที่อยากอยากจะประสบความสำเร็จแบบรวดเร็วถูกไหมอยากจะประสบความสำเร็จโดยไวเห็นหลายๆคนมีชีวิตที่ดีเอ้ยฉันอยากได้แบบนี้บ้างฉันอยากได้แบบเนี้ยฉันอยากมีชีวิตแบบเนี้ยฉันอยากมีเงินไหลเข้ามาแบบเนี้ยฉันมีอยากอยากมีชีวิตที่แบบมันเขาเรียกอะไรมีอิสรภาพทางการเงินและเวลาบางคนต้องการต้องการที่แบบพิสูจน์ตัวเองให้ไวบางคนก็ต้องการแข่งขันกับคนอื่นก็มีนะมันแล้วแต่คนนะหลายๆคนมันมีความคิดไม่เหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนตอนเริ่มเข้ามามักจะลืมนั่นก็คือการดูแลตัวเอง <laughs> ไม่เป็นไม่เก่งขอเรียนก่อนเพื่อรอดในยุคนี้ใช่ค่ะเนาะอย่างที่ที่บอกเรียนเราต้องเรียนอยู่แล้วทำลงมือทำเราต้องลงลงมือทำอยู่แล้วนะคะสวัสดีค่ะโค้ชแอนว้ามาไม่ทันเต้นไว้เสียดายนะ <laughs> ไว้เสียดายจังเลยอ่ะนะเออนะมีมีโค้ชยุพินเห็นทิปอยู่คนเดียวนะคะนะตอนที่ทิปเต้นเห็นอยู่คนเดียวนะ อุตส่าห์วันนี้แถมให้อีกครึ่งเพลงด้วย <laughs> นะเพราะฉะนั้นนะการดูแลตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะวันนี้การดูแลไม่ใช่แค่ คุณจะกินแต่อาหารดีๆอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคะคุณต้องพักผ่อนให้เพียงพอด้วยคุณต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยยิ่งตอนนี้โรคภัยมันเข้ามาเนาะมันคืบคลานเข้ามาแบบใกล้ตัวมากแล้วก็ติดกันได้ง่ายมากนะคะเราอ่ะ คืออยากจะบอกว่าอย่าไปกลัวนะอย่ากลัวเพราะเมื่อไหร่ที่คุณเกิดความกลัวคุณจะเกิดความเครียดความกังวลและเมื่อไหร่ที่คุณเครียดกังวลสิ่งนั้นจะวิ่งเข้าหาคุณไวขึ้นอ่าทิพย์ไม่รู้นะคุณเชื่อเรื่องแบบนี้หรือเปล่าสวัสดีค่ะพี่ดอลลี่นะคะทิพย์ไม่รู้ว่าคุณเชื่อเรื่องนี้ไหมแต่ทิพย์บอกเลยว่าทิพย์เชื่อเพราะอะไรคะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึก นั่นคือคุณกำลังดึงดูดสิ่งนั้นเข้าหาตัวคุณเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าทิพย์ไม่เคยพูดถึงเลยนะทิพย์ไม่ค่อยไม่ค่อยสนใจเลยไอ้เรื่องโควิดอะนะถามว่าดูข่าวรู้ว่าเป็นก็เท่านั้นโอเคแต่ทิพย์จะไม่พร่ำไม่ไม่ไปพูดไปอะไรหามัน <laughs> รับรู้ไว้แล้วคือก็จบนะเพราะว่าถามทิพย์ถามว่าถ้าคนเรามันจะเป็นอะเราเราห้ามมันได้ไหมมันไม่ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเครียดกังวลนอกจากว่าสิ่งที่เราเป็นแล้วเนาะมันจะทำให้ร่างกายแย่ไม่พอความรู้สึกของคุณอะมันจะแย่ตามไปด้วยมันจะทำให้แบบรู้สึกโอ้โหมันมันเขาเรียกอะไรอะมันแย่ไปหมดเลยอะแต่ถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าเรามีกำลังใจ ต่อให้เราเป็นอะไรอะเราก็จะไม่ไม่รู้สึกทุกข์ไม่รู้สึกเครียดจะรู้สึกชิวๆกับชีวิตมากถามว่าณตอนนี้เอ้ยตัวทิพย์เองอะมีปัญหาไหมไอ้ไอ้ที่แบบเป็นอยู่ทุกวันนี้มีแต่ถามว่าทิพย์จะต้องมานั่งพร่ำบ่นพรรณนาให้คนเห็นภาพลักษณ์ที่แบบว่าเฮ้ยดูมันน่าสงสารเนาะดูมันอะไรไหมก็ไม่นะแล้วถามว่าเฮ้ยทิพย์ต้องมานั่งเครียดไหมก็ไม่จำเป็นต้องเครียดไงทิพย์ก็แค่หาทางว่าเออเราจะทำยังไงให้เรารอดอยู่ในยุคนี้ใช่ไหมเราก็แค่หาทางเอออะไรไม่เป็นก็เรียนรู้อะไรไม่ อ่าอะไรไม่รู้ก็เรียนเอออะไรไม่เป็นก็ทำเนี่ยเราก็เราก็แค่หาทางออกให้กับตัวเองหาความสุขถ้าวันนี้รู้สึกเฮ้ยเครียดรู้สึกแบบเฮ้ยเหนื่อยจังเลยพักนะอยู่นิ่งๆเงียบๆนะบางทีทิพย์ก็เปิดอ่ะเปิดเสียงน้ำไหลบ้างเปิดเสียงเพลงแคนนอนบ้างนะแล้วแต่แต่ละคนว่าคุณจะมีวิธีการอะไรที่จะจัดการกับอารมณ์และความรู้สึกของตัวคุณเองสวัสดีค่ะโค้ชหญิงนะเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเราเองอะนะมัน ใครเขาเรียกอะไรคนอื่นอะเขาไม่มีใครมาดูแลเราเนี่ยได้ดีเท่าตัวเราหรอก ต่อให้วันนี้คุณจะมีมีอะไรอะสิ่งอำนวยความสะดวกรอบตัวคุณเลยแต่ถ้าวันนี้ตัวคุณเองอะไม่มีความสุขยิ้มไม่ได้หัวเราะไม่เป็นคุณก็แย่แล้วเพราะทุกอย่างมันเริ่มจากตัวเราทำไมวันนี้ทิพย์จะต้องมาพาคุณเอ้ยสนุกสนานเต้นไปกับทิพย์สิเออขยับร่างกายสร้างพลังงานให้ มันเป็นการเรากระตุ้นพลังงานตัวเองด้วยนะบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยฉันก็ว่าฉันมีความสุขนะฉันก็ว่าฉันก็คิดบวกนะแต่คุณลองสังเกตตัวเองสิว่าคุณมีพลังงานที่คุณกระตุ้นตัวเองหรือยัง คิดดีคิดคิดดีคิดบวกแต่อารมณ์คุณเฉื่อยนะทุกอย่างในชีวิตมันก็จะเฉื่อยตามแต่วันนี้ลองมาขยับร่างกายลุกเอออย่างที่บอกเต้นสนุกสนานเบิกบานเนี่ยเหมือนคู่หญิงเนี่ยชอบบอกว่าอ้าวมาปรับอารมณ์กันก่อนมาเฮฮากันก่อนสนุกสนานเออเต้นเออนะคุณอ้าปากให้แบบเขาเรียกนะอ้าปากรับทรัพย์เนาะเออนั่นแหละมันคือการกระตุ้นพลังงานตัวเองที่หลายๆคนอะ ไม่ทำนะที่บอกแล้วนะว่าเราเนี่ยเคยอยู่กับอารมณ์ลบๆมาเยอะคิดลบมาก็เยอะรู้สึกแย่เรื่องต่างๆรอบตัวมาก็เยอะต่อให้วันนี้คุณบอกว่าคุณคิดดีคุณพูดบวกนะคะมันไม่ไม่พอมันไม่พอไปกบไอ้สิ่งที่เราเนี่ยเคยรู้สึกมาก่อนชีวิตเรามันก็ยังคงเฉื่อยเป็นเส้นตรงตลอดนะมันไม่มีมันไม่มีพลังที่มากระตุ้นน่ะเพราะฉะนั้นการที่เราแบบลุกขึ้นมาขยับร่างกายสนุกสนานเบิกบานนะฟังเพลงหรือเต้นตามเนี้ยเออมันจะทำให้เราอ่ะเหมือนเขาเรียกกันนะไปแบบ spark พลังงานให้แบบมัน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 แตกตัวออกมาได้ไวขึ้นน่ะนี่แหละแล้วเราจะรู้สึกว่าเอ้ยเรามีพลังเราอยากจะทำต่อถามว่าวันนี้ท้อท้อได้ไหมท้อได้นะท้อได้ทุกข์ได้เครียดได้นะแต่ว่าเราอย่าอยู่กับสิ่งนี้นานนะถามว่าวันนี้หลายๆคนเฮ้ยมันทำเองมันทำได้หมดเลยไหมที่บอกเลยว่ามันไม่ได้ปุบปับมันอยู่ที่ว่าวันนี้ต้องฝึกอย่างข้อเนี้ยตัวเนี้ยอ่าเรื่องแบบเนี้ยทิปอะทำนะเมื่อก่อนเวลาเครียดเนาะมันจะเครียดจนแบบว่าปวดปวดหัวเคยไหมปวดแบบโอ้โหปวดร้าวสองข้างเลยอะ แล้วแล้วพอเราเครียดไปเป็นชั่วโมงเนาะ มันมีสิ่งหนึ่งที่มันเข้ามาในหัวเหมือนมันมาเตือนเราว่าเฮ้ยทิปมึงเครียดทำไมวะ มึงเครียดไปแล้ว คนที่แบบว่าทำให้เครียดอ่ะเขารู้สึกกับมึงไหมเครียดไปใครทุกข์ตัวเองใช่ไหมเออนั่นแหละตั้งแต่นั้นมาเชื่อไหมมันเริ่มเหมือนแบบว่าชัตดาวน์ตัวเองถามว่าทำยังไงฝึกนะทิปฝึกตัวเองเมื่อก่อนพอเริ่มเป็นชั่วโมงถูกไหมทิปเริ่มฝึกให้ตัวเองเหลือแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงจากครึ่งชั่วโมงเฮ้ยเหลือสิบห้านาทีเหลือเหลือสิบนาทีเหลือห้านาทีแบบเนี้ย บางทีนะเรื่องนึงโอเคปล่อยแม่งมันเออบางทีนะบางทีแบบเหมือนเราสตันตัวเองได้ขนาดนี้เลยคำว่าสตันอย่างที่บอกคือเหมือนตัดชึบปิดปิดสวิตช์ทันทีไม่คิดเรื่องนั้นแต่มันต้องเกิดจากการที่คุณฝึกก่อน แต่คนส่วนใหญ่นะคะ ฝึกตัวเองโดยการจินตนาการไปเรื่อยๆค่ะนะ ทุกซ้ำทุกซากทุกแบบล่ำไปค่ะ จากชั่วโมงเป็นสองชั่วโมงเป็นสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงไปเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้นสักที นั่นแสดงว่าคุณอยากจะให้ชีวิตเป็นแบบนั้น คุณเลยรู้สึกจินตนาการแบบนั้นไปเรื่อยๆ แต่สำหรับทิพย์ ทิพย์เป็นแบบนี้ตั้งแต่ก่อนที่ทิพย์จะเรียนรู้เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูด ก่อนที่ทิพย์จะรู้จักกับกฎแรงดึงดูดนะ ทิพย์เป็นตั้งแต่ตอนตอนเริ่มทำงานแน่นอนว่าเราไปเจอสถานการณ์อะไรเยอะแยะมากมาย มันเครียดทั้งเรื่องงานเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานทุกอย่างค่ะ มันประเดประดังเข้ามา แล้วคุณเคยสังเกตไหมเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเครียด สิ่งเหล่านั้นจะเข้ามาหาคุณมาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีก เรื่องนี้จบเรื่องนั้นมาเรื่องนี้จบเรื่องนี้มาโอ้โหแบบเป็นอย่างเงี้ยจนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชีวิตมันเป็นแบบนี้วะเนี่ยเราจะรู้สึกแบบเนี้ยเห็นไหม เนี่ยคนเราอ่ะมันถนัดกับการดึงดูดเรื่องราวแบบนี้ แต่พอวันเนี้ยที่บอกเฮ้ยลุกขึ้นมาสนุกกับทิพย์สิเอ้ยลุกสนุกสนานกับทิพย์สิมึงบ้าปะเนี่ยใครจะไปเต้นกับมึงได้วะวันนี้กูเครียดจะตายมึงจะให้กูลุกมาสร้างพลังงานอะไรมึงบ้าไหมอ่าเห็นไหมคนส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้จะต่อต้านกับพลังงานด้านดีแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันเหมือนกับคนที่เขามีความสุขแบบมันเขาเรียกอะไรมีอารมณ์แบบโหแบบสุขเวอร์เกินนะบางคนรับไม่ได้เนี่ยเพราะคุณกำลังต่อต้านพลังงานดีๆเห็นไหมแสดงว่าคุณไม่อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขเพราะฉะนั้นที่ทิพย์บอกว่าทุกอย่างอย่าดูแค่ว่าเฮ้ยวันนี้แต่งตัวให้สวยอ่าวันนี้กินอาหารบำรุงดีๆอ่าวันนี้ซื้อเสื้อผ้าตัวเองให้แบบเขาเรียกไงทำให้ตัวเองดูดีมีบุคลิกดีแต่สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนขาดเลยนั่นก็คือเติมพลังงานที่เกี่ยวกับความรู้สึกพลังกายเขาเรียกอะไรให้พลังใจมาด้วยนะเคยพูดชื่นชมตัวเองไหม นะเคยบอกเคยแบบเอ้ยเห็นหน้าตัวเองแล้วแบบเอียงซ้ายเอียงขวาแล้วรู้สึกว่าตัวเองน่ารักรู้สึกว่าตัวเองสวยรู้สึกว่าตัวเองดูดีบ้างหรือเปล่า คนส่วนใหญ่ชอบว่าตัวเองชอบติตัวเองทำไมมึงจมูกโตจังวะทิพย์ <laughs> บางคนก็ทำไมมึงหน้าแก่จังวะอะไรเงี้ยหูทำไม เนี่ยโอ้โหทำไมหน้าแบบมีแต่จุดอะไรก็ไม่รู้เงี้ยจ้องจับผิดแต่สิ่งเหล่านี้แต่เคยไหมเคยคิดถึงจุดดีของตัวเองเปล่าว่าเฮ้ยวันนี้ฉันเป็นคนยิ้มเก่งเออวันนี้ฉันเป็นคนยิ้มง่ายฉันอารมณ์ดีฉันแบบสามารถสร้างพลังให้ตัวเองได้อย่างเงี้ยคุณเคยทำหรือเปล่าเนี่ยหลายๆคนอะขาดสิ่งนี้นะมัวแต่เอาไปเอาไปเขาเรียกอะไรนะ เอาไปมองสิ่งรอบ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 ตัวมากกว่า แต่ไม่ค่อยใส่ใจในจุดนี้ถามว่าวันนี้เราจะประสบความสำเร็จอย่างที่ที่บอกอะ ร่างกายอะ คุณคุณดูแลแต่ภายนอกแต่ภายในเราไม่ดูแล ความเครียดอะมันอยู่ภายในถูกไหมถ้าเกิดคุณสะสมมันมากๆอะสักวันหนึ่งถ้าเกิดมันมันมันอัดแน่นจนเต็มแล้วมันล้นออกมาแน่นอนค่ะมันส่งผลกับคุณแน่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะไปประสบความสำเร็จคือทิปบอกเสมอว่าเราต้องไปด้วยความสุขนะเราต้องไปมันด้วยความสุขเฮ้ยทำทุกๆก้าวของเราไปด้วยความสุข เติมพลังของความสุขให้มากที่สุดใครจะว่าอะไรเราก็ช่างสวัสดีค่ะคุณโอนะชานะคะนะใครจะว่าเรายังไงก็ช่างเฮ้ยเราสุขในอยู่ในในลูกของเราในมุมของเรานะในอารมณ์แบบความฟินของเราเองไม่ต้องไปแคร์ใครทั้งนั้นแต่หลายๆคนเวลาจะลุกขึ้นมาทำอะไรเงี้ยรู้สึกจะแบบ กลัวคนอื่นว่ากลัวคนอื่นมองไม่ดีเฮ้ยฉันอายุเยอะแล้วฉันทำไม่ได้ที่บอกเลยว่าอันนี้คุณคิดผิดนะเพราะอะไรเพราะจิตใต้สำนึกของเราเขาคือเด็กน้อยห้าขวบเสมอ นะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสั่งเขาด้านบวกเขาจะสนองด้านบวกให้กับคุณแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใส่ความรู้สึกด้านลบๆเขาก็จะสะท้อนด้านลบให้คุณเช่นวันนี้คุณบอกว่าเฮ้ยฉันแก่แล้ว เรี่ยวแรงไม่มีเลย ทำอะไรก็ปวดก็เมื่อยนั่นคือสั่งให้เขา เป็นคนแก่นะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ฉันกระปี้กระเป๋าฉันเหมือนเด็กฉันเป็นคนที่แบบมีพลังเต็มเปี่ยมคุณเคยเห็นไหมว่าคนโตบางคนนะรุ่นพ่อรุ่นแม่เราอะแต่เฮ้ยเขาลุกลุกขึ้นมาเต้นอะนะโดยเฉพาะเขาเรียกอะไรอย่างตามข่าวตามอะไรเงี้ยเราจะเห็นบ่อยมากนะออกมาเต้นออกมารำโหเป็นอะไรที่สนุกสนานมากเมื่อก่อนตอนที่เรามีความตอนที่เรายังเด็กเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยยายคนนี้ทำไมอ่ะเขาไม่ดูอายุตัวเองเลยเออนะตอนนั้นคิดอย่างนั้นเลยนะทำไมเขาไม่ดูอายุตัวเองเลยวะเขาไม่แบบอายแบบอายลูกอายหลานบ้างหรออะไรเงี้ยที่แบบอายุขนาดนี้แล้วแบบหัวเต็มหัวขาวเต็มหัวแล้วว่าเออผมขาวเต็มหัวทำไมเขาแบบโอ้โหยังมาแบบเต้นอะไรขนาดนี้เขาแบบไม่อายไม่อายลูกหลานหรอแต่ในวันที่เราผ่านชีวิตมาเรื่อยๆนะผ่านชีวิตมาเรื่อยๆผ่านทั้งเรื่องดีเรื่องทุกข์มาเนาะมันเป็นประสบการณ์ชีวิตที่แบบ เราเจอมามันเลยเริ่มทำให้ทิพย์รู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ไม่ใช่แล้ว การที่ยายคนนั้นลุกลุกขึ้นมาเต้นได้ลุกขึ้นมาสนุกสนานได้เขาคือคนที่โคตรมีความสุข ในขณะที่บางคนเนาะเหมือนสร้างภาพตัวเองให้ดูดีเหมือนเขาอะไรข้างนอกสุขใสเออข้างในอ่ะมันเน่าเฟะไปด้วยแบบความเครียดความทุกข์เนี่ยมันเลยไม่แปลกว่าทำไมบางคนเนาะหาเงินมาได้เยอะแต่ไม่ได้มีความสุขอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมาสร้างตัวตนแบบลุกขึ้นมาสร้างชีวิตของตัวเองอะเราต้องมีความสุขกับการทำไปด้วยเพราะในวันที่เราสำเร็จ เมื่อนั้นแหละเราจะสำเร็จโดยแท้จริงได้ทั้งในสิ่งที่เราต้องการมีชีวิตที่มันดีขึ้นสามารถไปใช้ชีวิตแบบไร้อิสระแล้วมีความสุขทุกๆก้าวที่เราไปแต่ถ้าวันนี้เราไปถึงจุดมุ่งหมายได้เงินทองเยอะจริงแต่หาความสุขไม่ได้นั่นเราไม่ได้ประสบความสำเร็จเพราะชีวิตที่ประสบความสำเร็จจริงๆมันต้องมีทั้งสองอย่างถูกไหมมีทั้งเงินและความสุขแต่ถ้าวันนี้มีเงินคุณสังเกตไหมคนรวยบางคนมีเงินล้นฟ้าแต่เขาหาความสุขมาได้ไหมมันไม่ได้ก็มีในขณะที่คนบางคนมีแบบแค่ชีวิตธรรมดาโดยที่แบบเออฉันไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินก็พอแล้วเนาะมีกินมีใช้โดยที่ไม่ขัดสน อยู่ในบ้านหัวเราะเฮฮาอยู่กับพ่อกับแม่มาอยู่กับพี่กับน้องเนี่ยแบบเนี้ยมันมีความสุขกว่ากันเยอะไงนะเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองดีๆไม่ใช่แค่ภายนอกอย่างเดียวดูแลภายในเราด้วยนะคะดูแลจิตใจดูแลด้านอารมณ์ของเราด้วยให้มันแบบ ให้มันมีความสุขให้ได้อยู่ตลอดเวลาเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกคุณท้อคุณเครียด ลองหยุดอยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆกับอารมณ์ตัวเองให้ปล่อยความรู้สึกไปก่อนหยุดความคิดทุกอย่างที่คุณแบบคุณกำลังเครียดอยู่ลองหยุดสักพักนะสิบนาทียี่สิบนาทีแล้วค่อยมาเริ่มกับมันใหม่ นะพูดเติมพลังตัวเองเยอะๆเวลาคนที่แบบคนเครียดคนทุกข์หลายๆคนมักจะขาดสิ่งนี้แต่ลองฝึกลองทำค่ะทุกอย่างเราไม่ได้เป็นมาตั้งแต่เกิด แต่เราสามารถฝึกมันได้แต่ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยให้กำลังใจตัวเองเลย เครียดก็คือเวลาเราเครียดเราทุกข์อะทิพย์บอกเลยว่าไม่มีใครอะหาทางออกได้ ถูกไหมแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มปล่อยตัวเองนะปล่อยอารมณ์ตัวเองอยู่นิ่งๆสักพักหนึ่ง ความคิดมันจะเริ่มก่อตัวนะมีเริ่มมีทางออกมีความคิดแบบนั้นแบบนี้ให้คุณน่ะได้ได้แบบหาทางตัดสินใจในเรื่องราวที่คุณกำลังเจอในปัญหาที่คุณกำลังเจออยู่ได้แต่ถ้าวันนี้คุณยังเครียดคุณยังทุกข์อยู่นะคุณยังดันทุลังนะดันทุลังที่จะหาทางออกที่จะแก้ที่บอกเลยว่าไม่มีทาง หรือถ้าคุณจะคิดได้ทางนั้นจะดิ่งไปในทางลบๆมากกว่าทางบวกนะมันจะเป็นแบบนี้เสมอเพราะเมื่อไหร่ที่คุณอยู่อารมณ์แบบนั้นนะคะคุณไม่มีทางหรอกที่คุณจะมองเห็นเห็นหนทางที่มันสว่างนะเออนะคนส่วนใหญ่พอพอเจอปัญหานู่นนี่นั่นเข้ามาสุดท้ายตัดปัญหาด้วยกันเลิกทำดีกว่าเออว่ากูจังเลยติดกูจังเลยนะเออกูจะทำอะไรก็ว่ากูไปหมดเลยเลิกเห็นไหมเนี่ยหลายๆคนมักจะเป็นแบบนี้แต่คุณลองทำอารมณ์เย็นๆนะลองเย็นๆอยู่นิ่งๆสักพักหนึ่ง แล้วคุณจะเริ่มรู้สึกว่าวันนี้ที่คุณเข้ามาทำคุณทำเพราะอะไร ที่ยอมเหนื่อยเพิ่มยอมเรียนรู้เพิ่มยอมลงมือทำบางอย่างที่ตัวเองไม่เคยทำเพราะอะไร โอ้เพราะฉันอยากสำเร็จเพราะฉันอยากทำให้พ่อแม่ฉันสบายเพราะฉันอยากจะทำ สร้างอะไรบางอย่างไว้ให้กับลูกฉันฉันอยากจะวางแผนอนาคตของตัวเองไว้ตอนที่ฉันแก่แล้วเฮ้ยฉันอยากจะมีชีวิตแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะอย่างเงี้ยเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอารมณ์คุณมันเย็นลงอ่ะคุณจะเริ่มมองเห็นเหตุผลที่แท้จริงว่าเพราะอะไรแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มเห็นแบบนี้ไอ้เวลาที่คนมาว่าคนมามาอะไรที่แบบมันเป็นด้านลบๆเข้ามานะคุณจะรู้สึกว่า ไม่สนใจ นั่นมันมันเรื่องของคุณคุณจะว่าก็ว่าไปฉันไม่แคร์นะคุณจะรู้สึกอย่างนี้ได้แต่ก็เมื่อไหร่ที่คุณยังอยู่ในอารมณ์ลบๆบอกเลยว่าความคิดทางด้านบวกจะไม่ค่อยมีนะคะเพราะฉะนั้นเนาะดูแลตัวเองนะอย่าดูแลแต่ภายนอกอย่าห่วงไปดูแลแต่คนอื่นอย่ามัวแต่ไปรักคนอื่นนะคะรักตัวเองให้เยอะๆนะคะเอาตัวเองให้รอดก่อนกับคนอื่นปล่อยเขาก่อนเพราะมนุษย์ทุกคนมีสัญเขาเรียกอะไรนะสัญชาตญาณการเอาตัวรอดบางคนบอกเฮ้ยนั่นพ่อกับแม่นะที่ถามว่าวันนี้คุณอะยังว่ายน้ำไม่เป็นอะคุณกระเสือกกระสนไปช่วยเขาสุดท้ายก็พากันจมน้ำตายค่ะแต่ถ้าวันนี้คุณบอกว่าเฮ้ยขอเวลาก่อนปีสองปีฉันลุกขึ้นมาทำก่อนถ้าฉันรอดแน่นอนพ่อแม่ฉันก็จะสุขสบาย แต่บางคนไม่ได้เลยโอ้โห พี่ก็ลากมาน้องก็ลากมาญาติก็ลากมานะเอื้อมมือช่วยเขาไปหมดเลยสุดท้ายคนที่ตายอ่ะคือคุณนะคะเพราะฉะนั้นอยากรอดเอาตัวเองก่อนนะรักตัวเองดูแลตัวเองใส่ใจตัวเองก่อนนะคะแล้วเมื่อไหร่ที่คุณประสบความสำเร็จคุณอยากจะช่วยใครแค่ไหนคุณก็สามารถที่จะช่วยได้ เพราะคุณมีกำลังมากพอแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนาะสิ่งนี้อย่าขาดนะคะคือการดูแลตัวเองนะ ดูแลให้ทุกๆด้านทั้งภายนอกและภายในและเราจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จแล้วโคตรมีความสุขไปด้วยนะคะโอเคอันนี้เป็นสิ่งดีๆเนาะที่เราตั้งใจเอามาแบ่งปันกันนะที่หวังว่ามันคงจะมีประโยชน์นะคะไม่มากก็น้อยนะคะหรือว่าฟังไปแล้วเรารู้สึกแบบ เออนะฟังแล้วมันรู้สึกดีจริงรู้สึกทำให้เรารู้สึกดีขึ้นเหมือนมีกำลังใจเออหรือว่าอาจจะมีหนทางแนวทางบางอย่างไปปลดล็อกตัวเองบางอย่างก็ได้นะคะนะโอเคนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจแล้วโอกาสหน้านะคะถ้าไปได้ฟังหรือได้ยินได้ยินได้เห็นอะไรมาที่มันแบบว่า เป็นสิ่งดีๆและทิพย์จะเอามาฝากกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ทิพย์ไปแล้วนะคะโอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ